พระสงฆ์ยี่สิบรูปซึ่งได้ ประธานพิธีในวันนี้ และวัดจันทร์ยังได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิพัฒนศาสนกิจประธานจัดงาน ในงานประจำปี
ไปวัดสะเกตมาปะเนี่ย
ของวัดจันทร์ในวันนี้นะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใครไปอ่ะ ได้ไปกับเขาปะ
ในนามของ บุรพาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดจันทร์ประธานกับรัตนาด้วยความเคารพครับ สองไตรพ่อพระครูประโชติสิริคุณทอดสองไตร และขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมณรงค์ธนนศักดิ์ไปทอดพระไตร หลวงพี่พระมหาเจมส์ การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนี้หลวงพี่พระมหาเจมส์ศักดิ์ได้นึกถึง คุณคุณ บุรพาจารย์อดีตเจ้าวาด ที่ได้เคยมีเมตตากรุณาต่อท่านแล้วก็รวมถึงต่อวัดจันทร์ มีพระสงฆ์
วัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน โอ สุโข
พระสงฆ์ท่านนั้น
วิปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติชตุ สัพเพปุง วิวัจจายุโก ภวสาภิติโย วิวัจจ โก ภวสาภิ ติโย วิวัติเรสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารัง โตเม หิปุญญาสั สุนัขนังภะคะ ภวะตุเตภวันตุสัพพ
เรียนเชิญโยมณรงค์ขนุนศักดิ์ได้ประเคนถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสิบรูป เป็นตัวแทนครูบาสมอุปถัมภ์ เป็นทั้งญาติ โดยสายโลหิตเป็นทั้งญาติธรรม เป็นผู้ที่ถวายความอุปถัมภ์ถวาย ความดูแล วัดจันทร์และหลวงพี่พระมหาเจนศักดิ์มาโดยตลอด ขออนุโมทนา เดี๋ยว ลูกศิษย์ ลูกศิษย์วัดในการเจริญพระพุทธมนต์ในการเปิดงานนมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เมตตาขึ้นนั่งยังอาสน์ตามลำดับ
เคลียร์ไม่ลงตัวไว้เอสบนเวบนเวที
ซึ่งพระสงฆ์นั้นล้วนเป็น
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาติลังวิโส
นเมตังสเมตาภทัน
ทะ
ตาเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเม
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิพัฒนศาสนกิจวิธานเจ้าคณะอำเภอบ้านแพรก เจ้าวาดวัดท่าคาร้อง ที่เจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระครูปริยัตยาธิคุณเจ้าอำเภอท่าเรือเจ้าวาดวัดสตือ พ่อพระครูสุภธรรมคุณเจ้าอำเภอบ้านหมอเจ้าวาดวัดมะขามเรียงหลวงพ่อพระครูเกษมพัฒนาพร เจ้าคณะอำเภออุทัย เจ้าวาดวัดตโนเตี้ย หลวงพ่อพระครูวิสุทธิวรการผู้รักษาการแทนเจ้าตำบลบางพระครูเจ้าวาดวัดวังและพระสมุห์อำนาจจินตกวิเจ้าวาดวัดโปรดสัตว์
ราปริปุเรนติสาคารังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส
เมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระญาณโลก รองเจ้าจังหวัดพระนครพ่อนั้นเป็นพระอุปัชฌายะของที่พระครู
เคาะหน่อยหลวงพ่อ เคาะเคาะเคาะแรงๆได้ถูกหวย
สาธุ
ไม่ขออะไรมากหลวงพ่อขอสามตัว รางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์หลวงพ่อรวยภาษาธิโก ครับนิมนต์ทุกรูปนะครับนิมนต์ทุกรูปครับ มนต์ที่รัต ได้ ปิดทองแล้วก็ติดต้น รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จขอให้ร่ำรวย ขอให้ โยมที่มางานในวันนี้นะครับดู
กราบสวัสดีพุทธศาสนิกชน วันนี้ก็เป็นงานอันศักดิ์สิทธิ์ และในวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวในงานปลา วัดจันทร์ของเรานั้นไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ราคาค่างวดแต่ประการใดทานศรัทธาบรรดาพุทธศาสนิกชน พระคุณเจ้าเพราะ รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลสิทธาจารย์ พระเดชพระคุณบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว ร้านค้าเทน้ำเทท่าเลย ไม่ถึงพระเดชพระคุณท่านบอกว่า ร้านค้าร้านขายในปีที่แล้วแอบมาปิดทองสิ่งของวัดจันทร์ของเรา มาไหว้พระปิดทองใส่ตนมาสร้างกุศลใส่ตัว นี่ไหว้พระปิยัตยานุยุทธหรือว่าหลวงพี่พระมหาเจมส์ ท่านที่ดินถวายวัดจันทร์ของเรา บางทีบางท่านอาสาธุนี่มีก็มีคณะสายทานศรัทธาได้มาร่วมรถยนต์ในการทำนาแต่โคกระบือของเรานั้นก็ไม่ได้ใช้สอยสักเท่าไหร่แต่วันนี้เรามีโอกาสบุญสายทานศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน มาริมาราบุภามาไร ได้ไปทำบุญถวายสังฆทาน จุดธูปจุดเทียนบูชาด้านนอกแล้วพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ขึ้นไปบนปูนกันติดพระป่าลอยฟ้ามหากุศล ผ้าป่าดี ตารางวาละหนึ่งบาทนะจะได้ประกาศอนุโมทนาแม่นะนี่จะได้มีที่ดินให้เขาทำจะได้มีนาดำให้เขาเช่านะแม่ชื่อเขียนนามสกุลเลยจ้ะ จะได้ประกาศอนุโมทนา ดำให้เขาทำ มีนาปีให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่านะแม่นะ ให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่
บางพระครูอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยกุศลและศรัทธา ได้บูชาดอกไม้กำลังอธิษฐานจิตอยู่ขณะนี้ แล้วโดยเฉพาะที่บรรดาสาธุชนกำลังเดินทางก็ขอบคุณนะครับการทางหน่วย ติดต่อมากับโฆษกว่าขณะนี้ เอาแม่อธิษฐาน ก็เรียกว่าเราทำบุญเราต้องอธิษฐานกำลังปิดทององค์หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกองค์พระประธานในพุทธศาสนามาช้านาน ได้เป็นที่สาธุชน รู้จักว่าวัดท่ากระร้องไปแล้วก็ต้องไปกันอีกที่ เวลากลับก็ดีและให้ทุกท่านมี
ออกทางบุญให้กันต่อไป
ครับก็ ขอบคุณนะครับหลายท่านก็มีศรัทธาที่ไปร่วมบุญถวายสังฆทานอยู่ขณะนี้และบรรดาสาธุชนเอามาแล้วใหม่ๆเลยนะครับสีดำสีแดงสีเหลืองอ่างทองวีออสีดำท่านเอาไปว่าองค์พระภูมิ ฉะนั้นนี่แหละที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพครับฉะนั้นนี่แหละครับรูปเหมือนที่ทาง ศิษยาสาธุศิษย์พระวาจิตภวังเฝ้าถนอม ว่าเป็นยังไงไม่รู้ลูกเอ๋ยที่จะนะหน้าตักสามสิบเก้านิ้ว ไม่ใช่ให้หวยได้ดู สามเก้านะหน้าตักสามสิบเก้านิ้วเนี่ยจะเป็นสอนรามน้ำเพชรพรเทพพรทวีบุญกุศลแก่บรรดาศิษยาสาธุศิษย์อาจารย์ สาธุแก่ท่านอาจารย์ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้ร่ำขอให้รวยจันทร์เนี่ย ไปมาวัดจันทร์มาดีจะกลับดีพาในหนูหลานสาว ใบโพอย่าเอาไปวางไว้เปล่าๆเดี๋ยวใบโพพระพุทธศาสนาค่าล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง เป็นสัจจริงทุกอย่างเลยเป็นทุนต่อไปในภายหน้า ทั้งคุณเราประมาทขององค์อาจเรายังมีหลานสาวเอาแบงค์นี่เลยลูกโอ้โหดีใจนะ นี่แหละเราจะร่ำเราจะรวยเราจะร่ำเราจะรวยเราจะถูกหวยลอตเตอรี่ เลยไอ้เจมจิรูปหล่อแม่ตัดผมทรง skinhead เนี่ย ว่าพระพุทธองค์เนี่ยนำแต่ความสุขมาให้สุขใจของเราผัดต่ออายุนะ การถวายโลงเย็นโลงศพเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสร็จแล้วไปทำบุญกับพระประจำวันทั้งเจ็ดใส่บาตรบริสุทธิ์พุทธคุณ องค์เอาสังฆทานนะพอเราได้ไปกราบไปไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวหลวงพ่อรวย ผู้บารมีเลยเนี่ยทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่มันเลิศฟ้านะแม่นะมันเป็น โอ้โหนี่โอ้โหนี่ครับในฐานะที่ผมเป็นศิษยาสาธุมีความดีใจปิติที่เจ้านาย ที่โยมชาตการพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยนี่โดยเฉพาะรุ่นรวยมหาเศรษฐีทวีทรัพย์ปีหกสี่นะที่วัดผ้าป่าโพเงินผ้าป่าโพทองโพจำลองร่วมกันสร้างพระตลอดไปที่อย่างนี้นะนะ อาจจะได้อยู่
ไปวางไว้ข้างโต๊ะเออมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะนะ เออบูชาคุณของบิดามารดาที่อุ้มท้องเลี้ยงเรามา อ่าเขาบอกว่าทององค์หลวงพ่อรวย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลสิทธาจารย์สถานในอุโบสถ ของวัดจันทร์ของเราแห่งนี้นะ วันนี้เราได้ยกองค์จำชะตา สิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางทีเราย่ำเขาบ้างแต่ก็อุทิศส่วนบุญส่วนมาทำสูงให้ลูกเห็น วันนี้เราพาลูกพาหลานมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล มาบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ บูชาคุณงามความดี ของสิบ ผ้าป่าลอยฟ้านะ ผ้าป่าลอย